โจทย์รักของเราในวันนี้นะคะ โดนใจน้องๆหลายคนเลย
มันคืออะไรครับพี่โน้ตครับ
ระหว่างรักแท้ต้องแย่งชิง หรือว่ารักจริงต้องเสียสละแบบไหนจะโดนใจน้องๆมากกว่ากันค่ะ
แต่พี่ว่าถ้าเกิดให้ดีเนี่ยนะฮะควรจะไปได้เขาเรียกว่าเดินสายกลางนะครับ
ยังไงคะ
เราชอบสาวคนไหนเนี่ยเราก็ไปแย่งชิงเข้ามา
อ่าแล้วเวลาพี่ภูมิ
แล้วเราก็เสียสละแฟนของเราให้ผู้ชายคนอื่นเข้าไป เอาละตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับสองทีมดีกว่านะครับที่จะขึ้นมาโต้วาทีด้วยกันนะครับ
อ่า ค่ะ อืม
เริ่มจากทีมฝั่งนี้นะฮะเป็นทีมหนุ่มล้วนๆนะครับทีมชื่ออะไรครับ
มาถึงทีมสุภาพสตรีกันบ้างนะคะพี่ภูมิ
ครับ ทีมไหนจะขึ้นมา present ก่อน ครับ
เสียสละจริงๆเลยสุภาพบุรุษ
ไม่ได้ครับ เสียสละนะครับให้เกียรติทีมผู้หญิง present ก่อนครับปรบมือทีมสาวๆด้วยครับ
เชิญเลยค่ะ
การเสียสละให้เขาไปเนี่ยจะทำให้ดีกว่า เวลาแบบเราไม่ต้องแย่งชิงใครเขามา เราแบบได้มาด้วยใจอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าแบบเขาต้องการที่จะไปจากเราแล้วก็ เออนะ ถ้าเขาดีกว่าแล้วก็เสียสละให้เขาไป คนเราอะนะคะ การแย่งชิงมันไม่ใช่เรื่องดีหรอกค่ะ มันทำให้แบบหลาย ๆ คนเสียใจ ทุกคนที่มีแฟนอย่างเงี้ยแบบถูกแย่งชิงไปเนี่ยช้ำค่ะ อย่างเดียวเลยช้ำค่ะ
ถ้าไปแย่งคนอื่นเข้ามา มันจะบาปนะคะ และกลุ่มของดิฉันนะคะ ไม่ชอบแย่งชิงของใคร เพราะเราคือผู้หญิงสวยเลือกได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องๆขึ้นมา present พี่หายใจขนจมูกไม่ทันกระดิกก็เสร็จกันแล้ว ข้อมูลแน่นแต่ว่า present น้อย
อ่า
ต้องดูของพี่ก่อน
นี่
สุดยอดนะครับ
รออยู่ค่ะรออยู่
อ้าวปรบมือดังๆเลยนะครับเด็กหล่อแต่ไม่ตอแหลครับ
คือเวลาเรารักใครสักคนเราต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาใช่ไหมครับ สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาที่เราจะให้นั่นก็คือตัวของเราเองนี่แหละครับ เราถึงต้องแย่งเพื่อให้ตัวที่ดีที่สุดกับเราครับผม
ข้อสองเออ
ตกลงสั้นหรือยาว
เราต้องแย่ง ผู้หญิงนะครับกับผู้ชายคนอื่นนะครับ เพราะว่าถ้าผู้หญิงคนนั้นเขาสวยจริงๆมันก็ต้องมีคนมาจีบเยอะจริงไหมครับ งั้นแสดงว่ามันต้องแย่งนะครับ มันต้องแย่งครับ มันต้องแย่ง
ผมว่าผู้หญิงเขาคงคิดว่ามีผู้ชายมาแย่งกันหลาย ๆ คนจะดีกว่าครับเพราะจะได้เห็นว่าตัวเองมีคุณค่าครับ ถ้าไม่แย่งเนี่ยเราก็ไม่มีสปิริตนะครับ
คนเรามันต้องสร้างรสชาติให้ชีวิตครับ รสชาติชีวิตอย่างหนึ่งก็คือการแย่งผู้หญิงนั่นเองครับ
มันเป็นเรื่องผู้ชายไงใช่ไหมใช่ไหมครับสาวๆที่เราชอบถ้ามันสวยๆจริงๆเนี่ยมีคู่แข่งเยอะอยู่แล้วพี่โน้ต
อ่ะ
รักคืออะไร